วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ adjective oder adverb นะครับว่าระหว่าง adjective กับ adverb เนี่ยมันมีความเหมือนหรือว่าความต่างกันอย่างไรนะ adjective คืออะไร และ adverb คืออะไร แล้วเอามาใช้ตอนไหนนะครับ มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงคะ เป็นไงคะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง รอกันอยู่หรือเปล่านะ รอกันอยู่หรือเปล่านะ สวัสดีพี่ลินดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ลินดา นักเรียนที่น่ารักค่ะ สวัสดีจ้า นะครับ adjective ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็คือคำคุณศัพท์ใช่ไหมนะฮะ ส่วน adverb นี่ก็คือคำวิเศษณ์ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ระหว่าง adjective แล้วก็ adverb นะ มีความแตกต่างกันยังไง อันดับแรกเลยชื่อมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะฮะ อันหนึ่งก็คือ adjective อีกอันหนึ่งก็คือ adverb นะครับ แล้วเรามาขยายความคำว่าคำคุณศัพท์อีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าคุณศัพท์คืออะไรอ่ะนะ แล้วก็ adverb หรือว่าคำวิเศษณ์คืออะไรอ่ะนะเราก็คงจะต้องมาขยายความนิดหนึ่งนะครับแน่นอน adjective หน้าที่หลักๆเลยนะฮะ หน้าที่หลักๆของ adjective ก็คือขยายคำนามนะฮะ หน้าที่หลักๆนะฮะ หน้าที่หลักๆก็คือมีหน้าที่ขยายคำนาม ขยายคำนามนะฮะ ส่วนคำวิเศษณ์นะคำวิเศษณ์หรือว่า adverb มีหน้าที่ขยายคำกริยา เอาหน้าที่หลักๆก่อนนะ หน้าที่หลักๆก็คือมีหน้าที่ขยายคำกริยานะฮะ ขยายคำกริยาอ่ะเราแยกกันนะฮะคำคุณศัพท์ adjective มีหน้าที่ขยายคำนาม adverb คำวิเศษณ์มีหน้าที่ขยายคำกริยา อันนี้ก็คือแยกกันหน้าที่หลักๆสองหน้าที่นะครับ แยกกัน แต่จริงๆแล้วนอกจากจะขยายคำกริยาแล้วนะครับ ในส่วนของ adverb มันขยายคำนามก็ได้ ขยายคำคุณศัพท์ adjective ก็ได้นะครับ หรือขยาย adverb ด้วยกันก็ได้ แต่ขออนุญาตเรียกโดยรวมๆว่าขยายคำกริยาไปก่อน เพราะว่าหน้าที่ของเขาคือขยายคำกริยาหน้าที่หลักๆนะคำคุณศัพท์ หรือว่า adjective มีหน้าที่ขยายคำนาม ขยายคำนามอย่างไร ทุกคนลองดูครับทุกคนลองดูสมมุติว่ามีคำนามก็คือโทรศัพท์ก็แล้วกัน อันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่านะ มีปุ่มกดนะ โทรศัพท์รุ่นเก่ามีปุ่มกด อ่ะดูให้ออกนะว่านี่คือโทรศัพท์นะฮะดูให้ออกนะคะ <laughs> เผื่อเพื่อนๆจะดูไม่ออกอ่ะอันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า BlackBerry มีปุ่มกดด้วยนะฮะมีปุ่มกดด้วยนะครับ โทรศัพท์ภาษาเยอรมันว่าไงคะโทรศัพท์ก็คือ das Handy นะ das Handy das Handy โทรศัพท์ก็คือ das Handy นะครับทีนี้เรากำลังจะพูดถึงในเรื่องของคำคุณศัพท์หรือว่า adjective adjective มีหน้าที่ขยายคำนามนะฮะเรามีคำคุณศัพท์คำไหนบ้าง ที่จะเอามาขยายคำว่า das Handy คำนี้ได้บ้าง มีคำไหนบ้างคะที่จะมาขยายมือถือเครื่องนี้ได้บ้างว่ามือถือเครื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับมือถือเครื่องนี้มันเล็กมือถือเครื่องนี้มันใหญ่มือถือเครื่องนี้มันถูกมือถือเครื่องนี้มันแพงมือถือเครื่องนี้มันสวยมือถือเครื่องนี้มันดูน่าเกลียดนะครับได้หมดมือถือเครื่องนี้สีดำมือถือเครื่องนี้สีขาวนะครับได้หมดมือถือเครื่องนี้มันใหม่มือถือเครื่องนี้มันเก่าได้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูว่า คำว่าขยายคำนามมี adjective ตัวไหนบ้างนะฮะตัวอย่างเช่น มือถือเครื่องนี้เป็นไงคะมือถือเครื่องนี้มันใหม่ใหม่ก็คือ neu neu ก็คือใหม่มือถือเครื่องนี้เป็นไงอีกมือถือเครื่องนี้มันเก่า เก่าก็คืออะไรคะ alt แปลว่าเก่าเห็นไหมไม่ว่าจะใหม่หรือไม่ว่าจะเก่าเนี่ยก็คือคำคุณศัพท์หรือว่า adjective นะครับอ่ะมือถือเครื่องนี้เป็นไงอีกคะมือถือเครื่องนี้มันถูกถูกก็คือ billig มือถือเครื่องนี้มัน แพงแพงก็คืออะไรคะ teuer มือถือเครื่องนี้มันยังไงอีกคะมือถือเครื่องนี้มันเล็กมันใหญ่หรือเปล่านะฮะหรือมันสวยหรือมันขี้เหร่หรือมันไม่สวยก็แล้วแต่นะครับมือถือเครื่องนี้มันอะไรคะ มือถือเครื่องนี้มันใหญ่มันใหญ่ก็คือ groß มือถือเครื่องนี้มันเล็กเล็กก็คือ klein นะฮะได้หมดนะฮะ klein เห็นไหมไม่ว่าจะเป็น neu alt billig teuer แล้วก็ klein นะฮะไอ้พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคำคุณศัพท์มีหน้าที่ขยายคำนามทั้งนั้นเลย adjective ก็คือคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์มีหน้าที่ขยายคำนามเช่นเมื่อตะกี้จำได้ไหมว่าขยายคำว่ามือถือโทรศัพท์มือถือมันใหม่โทรศัพท์มือถือมันเก่ามือถือมันเล็กมือถือมันใหญ่มือถือมันแพงมือถือมันถูก นั่นคือหน้าที่ของ adjective adjective มีหน้าที่ขยายคำนามนะโอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปดูเพื่อนๆทักทายเข้ามานิดนึงก่อนเนาะนะฮะสวัสดีคุณจอมเนาะสวัสดีค่ะคุณจอมนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนิดนึงสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไงก็กล่าวทักทายสวัสดีกันหน่อยนะหรือว่าใครยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ก็กดให้หน่อยนิดนึงเนาะเผื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่กำลังศึกษาภาษาเยอรมันอยู่ด้วยกันได้เข้ามาเรียนภาษาเยอรมันด้วยกันนะครับ นะครับทำไมรู้สึกชอบเรียนกับคุณครูมากเลยอุ๊ยตายแล้วอันนี้ต้องออกอากาศนิดนึงนะคะพอดีมีคำชมค่ะทุกคนทำไมรู้สึกชอบเรียนกับอาจารย์มากเลยเรียนแล้วสนุกไม่เครียดนะเป็นครั้งแรกที่เข้าเรียนแล้วไม่เคยขาดเรียนเลยอุยตายแล้วเลิศเห็นไหมทุกคนคะดิฉันอยากจะแคปหน้าจอนี้ไว้จังเลยค่ะทุกคนนะครับ นะแน่นอนเราเรียนภาษาเราก็ต้องเรียนเพื่อความสนุกสนานเฮฮาใช่ไหมคะทุกคนถ้าเกิดเราเรียนแล้วเราเครียดโอ๊ยเรียนเครียด เรียนจังเลยเรียนไปก็ปวดหัวอ่ะเผื่อดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเราก็อะไรเอ่ยสิ่งที่เราเรียนอยู่เนี่ยมันมาถูกทางหรือเปล่านะฮะคนที่เราเรียนด้วยเนี่ยมันใช่ไหมนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด เราเรียนกับคนนี้เราใช่เรียนกับคนนี้เราเข้าใจเรียนคนนี้แล้วถูกทาง เดินหน้าเต็มที่เชื่อผมนะเดินหน้าเต็มที่เลยนะคะอุ๊ย <laughs> ขายของเก่ง <laughs> ขายของเก่งนะ <laughs> เมื่อตะกี้ผมเขียนไว้ว่าคำวิเศษหรือว่า adverb เนี่ยนะครับมีหน้าที่ขยายคำกริยา เอ้ามันขยายคำกริยายังไงคะหนูไม่เข้าใจเลยค่ะไม่เข้าใจเลยค่ะนะครับ <laughs> เดี๋ยวทุกคนก็กำลังคิดว่าเอ๊ะนะแต่ถ้าเกิดใครเข้ามาบ่อยๆก็คงจะไม่ค่อยงงกับจริตของดิฉันสักเท่าไหร่นะว่าอุ๊ยตายแล้วอาจารย์เหรอเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครนานๆเข้ามาทีแล้วเพิ่งจะแวะเวียนเข้ามาเจอแล้วแบบฮะ อะไรอ่ะนี่คืออาจารย์เหรอ <laughs> เดี๋ยวขยายความคำว่า คำวิเศษหรือว่าขยายคำกริยา นะครับอย่างเช่นคำกริยาคำไหนล่ะอย่างเช่นคำกริยาคำว่าเดินนะเดินเดินเดินไปเนี่ยเดินไปเนี่ยนะเดินหรือคำกริยาคำว่ามา มาก็คือ kommen ก็คือมาใช่ไหมคำกริยาก็อย่างเช่นคำกริยานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยา อะไรคะคำกริยา gehen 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 แปลว่าเดิน to go หรือว่า to walk ใช่ไหมผมบอกว่า Adverb มีหน้าที่ขยายคำกริยาอย่างเช่นคำกริยาคือ gehen นะหรือคำกริยา kommen kommen แปลว่ามานะ kommen แปลว่ามา นะครับเห็นไหมนี่ก็คือคำกริยานะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นคำกริยา gehen หรือว่าคำกริยา kommen นะฮะ อันนี้ผมยกตัวอย่างคำกริยามา2ตัวแล้วกันที่มันมี ความหมายใกล้ๆเคียงกันนะครับ นะครับแล้วทีนี้เราก็จะมาดูว่า คำวิเศษ หรือว่า adverb เนี่ยมันมีหน้าที่ขยายคำกริยาแล้วขยายคำกริยายังไงคะรบกวนช่วยขยายความหน่อยค่ะขยายคำกริยาแบบนี้ค่ะ gehen แปลว่าไปหรือว่าเดินไป นะครับ gehen แปลว่าไปหรือว่าเดินไปนะอันนี้ผมต้องเขียนภาษาไทยกำกับไว้ไหม gehen แปลว่าไป หรือว่าเดินไป ส่วน kommen แปลว่ามานะ ทีนี้มันมี คำไหนบ้างที่มาขยายความคำว่า gehen ได้บ้างนะครับเดินเดินแบบไหนล่ะ เดินไปทางซ้ายเดินไปทางขวาหรือว่าเดินตรงไปนึกภาพออกไหมนะครับ นะครับเดินไปทางซ้ายเดินไปทางขวาหรือว่าเดินตรงไปนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้ายก็คือ links เดินไปทางซ้าย links นะฮะเดินไปทางขวาทางขวาก็คืออะไรครับ rechts นะฮะ เดินไปทางขวาก็คือ rechts อย่างนี้เนาะเห็นไหม links ไปทางซ้าย rechts ไปทางขวาหรือว่าเดินตรงไปดีนะ นะฮะเดินตรงไปดีนะ นะฮะเดินตรงไปก็คือ geradeaus เนาะ gerade โอ้ยเขียนไม่สวยอะเอาใหม่ geradeaus นะไม่ว่าจะเป็น links ทางซ้าย rechts ทางขวา geradeaus นะครับเดินตรงไปนะอ่ะผมต้องเขียนภาษาไทยไว้หน่อยเนาะนะครับว่า links ทางซ้าย rechts ทางขวา geradeaus ก็คือตรงไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาหรือตรงไปไอ้พวกนี้แหละ คือคำวิเศษณ์ มีหน้าที่ขยายคำกริยาเห็นไหมครับมันต่างกันนะหรือว่า kommen kommen แปลว่ามามาตอนไหนล่ะมาวันนี้มาเมื่อวานหรือมาตอนนี้หรือมาตอนไหนนะฮะอ่ะ kommen แปลว่ามาใช่ไหมนะฮะแล้วคุณมาตอนไหนล่ะมาตอนนี้หรือเปล่าตอนนี้ก็คือ jetzt jetzt ก็คือตอนนี้มาตอนไหนมาเมื่อวานหรือเปล่าอ่ะมาเมื่อวานก็คืออะไรคะ gestern gestern นะครับเขียนไว้ให้ดู jetzt แปลว่าตอนนี้ ส่วน gestern แปลว่าเมื่อวาน เราเห็นความแตกต่างระหว่าง คำวิเศษกับคำคุณศัพท์หรือยังนะฮะคำวิเศษมีหน้าที่ขยายคำกริยา อย่างเช่นขยายคำว่า gehen ที่แปลว่าเดิน เดินไปทางไหน เดินไปทางซ้าย เดินไปทางไหน เดินไปทางขวา เดินไปทางไหน เดินตรงไป เห็นไหมนี่ก็คือขยายคำว่าเดิน หรือขยายคำว่า kommen kommen แปลว่ามา มาตอนไหน มาตอนนี้ หรือว่ามาตอนไหน มาเมื่อวาน เห็นไหม เห็นความแตกต่างระหว่าง adjective แล้วก็ adverb หรือยังอ่ะ เดี๋ยวย่อนิดนึงนะครับ เพื่อเพื่อนๆเราจะได้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้นะครับ นะครับ อ่ะนะฮะเห็นไหมเห็นความแตกต่างระหว่างคำคุณศัพท์ นะครับ แล้วก็คำวิเศษหรือยังนะฮะคำคุณศัพท์ก็คือ adjective คำวิเศษก็คือ adverb นะฮะนี่คือความต่างเพราะว่าหลายคนเนี่ยมักที่จะจำสับสนเนาะเพื่อนๆเนาะว่าเอเอาไปใช้ยังไงนะ เอาไปใช้ตอนไหนนะ นี่ก็คือเอาเป็นว่าเนื้อหากว้างๆสักนิดหนึ่งว่าเขาคืออะไรและก็นำไปใช้ตอนไหนนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูเนาะว่าเอาไปใช้ตอนไหนนะครับโอเค neu แปลว่าใหม่ นะเอาไปใช้ได้เลยครับ เราสามารถบอกได้ว่า das Handy ist neu นะเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ บอกว่า Das Handy ist neu. Das Handy ist neu หรือว่า ich habe นะ ich habe ein neues Handy gekauft. <laughs> เอาใหม่นะฮะ เขียนไม่สวยค่ะ พอดีเขียนตัวเล็ก ตึ้งนะเห็นไหมก็สามารถเอามาใช้ได้เลยเนาะนะครับ Das Handy ist neu มือถือเครื่องนั้นน่ะใหม่ Ich habe ein neues Handy gekauft ฉันซื้อมือถือเครื่องใหม่มานะจะสังเกตเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็น neu ตรงนี้ส่วนแล้วก็ neues Handy ตรงนี้ก็ต่างก็เอามาจากคำว่าอะไรคะเอามาจากคำว่า neu นี่แหละนะคำว่าใหม่เหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ว่าทั้งสองแถววิธีการใช้อาจจะแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันในเรื่องของไวยากรณ์นะครับถ้าเกิดเรา อยากจะสนใจนะอยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ระดับการเรียนต่างๆก็จะค่อยๆนะครับนำมาอธิบายเข้าไปเรื่อยๆนะผมยังไม่สามารถที่จะอธิบายลึกลงไปมากกว่านี้ว่าทำไม neu ตรงนี้ต้องเติม as เข้าไปต่อท้ายทำไม neu ข้างบนไม่เติมอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะในการอธิบายใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยแหละในการอธิบายนะครับดังนั้น ถ้าเกิดลึกเกินไปเดี๋ยวยังขออนุญาตว่ายังไม่อธิบายตอนนี้ แต่ขอให้เห็นว่าเวลานำไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ขยายคำนามเนาะ นะครับคำว่าใหม่นะครับคือคำคุณศัพท์หรือว่า adjective มีหน้าที่มาขยายมือถือเครื่องนี้ว่ามือถือเครื่องนี้มันใหม่นะครับ นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะอย่างเช่นนะอย่างเช่นผมจะขยายว่า เมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยฉันเข้าไปในเมืองมานะฮะเราก็สามารถบอกได้เลยเนาะบอกว่า ich bin นะฮะ ich bin gestern คำนี้นะผมจะเอาคำว่า gestern มาใช้นะ ich bin gestern in die Stadt gefahren เนาะนะ gefahren เห็นไหมนะฮะ Ich bin gestern in die Stadt gefahren แปลว่าเมื่อวานเนี่ยนะฉันได้ขับรถเข้าไปในเมืองมาขับรถไปตอนไหนขับรถไปเมื่อวานนี้นะมาขยายว่าไอ้เมื่อวานเนี่ยได้ขับรถไปที่ในเมืองนะขับรถหรือว่าโดยสารเนี่ยไปเมื่อวานเห็นไหมคำว่า gestern gestern แปลว่าเมื่อวาน มาขยายว่าอะไรครับขยายว่าขับรถขับไปตอนไหนขับไปเมื่อวานเห็นไหมนะครับนี่ก็คือหน้าที่หนึ่งของ adverb นะครับหรือว่าคำวิเศษณ์มีหน้าที่ขยายคำกริยาเพื่อนๆที่กำลังงงระหว่าง adjective แล้วก็ adverb นะครับในวันนี้จะปลดล็อกให้กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาภาษาเยอรมันแล้วก็กำลังงงนะฮะกำลังงงระหว่าง adjective แล้วก็ adverb นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงมันมีความเหมือนความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะ ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างที่กำลังมีข้อสงสัยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากจะ เรียนในระดับที่สูงขึ้นหรือว่าเรียนในระดับที่แบบลึกมากกว่านี้หรือว่ามีคำถามที่อยากจะพูดคุยสอบถามโต้ตอบกันเลยเนี่ยก็อาจจะขออนุญาตแนะนำเป็นคอร์สเรียนภาษากับเราเข้ามาเรียนกับเราด้วยก็ได้ถ้าเกิดชอบในเรื่องของการอธิบายของผมนะฮะชอบว่าชอบอาจารย์คนนี้ในเรื่องของการอธิบายให้เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดชอบก็แนะนำให้เข้ามาเรียนได้เช่นกันเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเปิดคอร์สทั้งในระดับต้น RI ในการติวสอบแล้วก็ในระดับต้น R2 ด้วยถ้าเกิดใครชอบยังไงก็สามารถเข้ามาเรียนด้วยกันได้ถ้าเกิดว่างตรงกันเวลาว่างตรงกันก็สามารถเรียนเข้ามาเรียนด้วยกันได้หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆก็ยังไงก็ลองสอบถามรายละเอียดต่างๆเข้ามาก่อนได้นะครับไม่ใช่ว่าสอบถามรายละเอียดเข้ามาแล้วจะต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะอยากรู้ รายละเอียดต่างๆ ว่าอาจารย์สอนยังไงนะครับ นอกจากเป็นคอร์สกลุ่มใหญ่แล้ว มันมีเป็นคอร์สกลุ่มเล็กกลุ่มย่อย 2 คน 3 คนหรือตัวต่อตัวมีอีกไหมอะไรเงี้ย ดังนั้นก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เราจะได้มีการวางแผนว่าเราอาจจะเรียนอาจจะไม่ได้เรียนตอนนี้อาจจะเรียนอีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้า อาจจะเรียนอีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้า หรือวางแผนในอนาคต ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะเรียนตอนไหนก็ค่อยเข้ามาเรียนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กันด้วยดีตลอดมาและหวังว่าจะติดตามด้วยดีแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะแล้วเราก็จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆนะฮะเพื่อที่เพื่อนๆที่ติดตามเพจเราก็จะได้ไม่ห่างหายกันไปไหนนะจ๊ะ Tschüss, bleiben Sie gesund.